ครับวันนี้เราจะมารีวิวตัว ปั๊มไดโวนะครับ ก็คือปั๊มจุ่มนะครับ ยี่ห้อ Total นะครับ รุ่น TWP 87501 นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเอาออกมาดูเลยนะครับ น้ำหนักก็ใช้ได้ครับ สีในกล้องมันอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะครับ สีในกล้องมันจะเป็นออกสีฟ้าๆแต่ของจริงมันออกจะเป็นสีคล้ายๆสีน้ำทะเลนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นลูกลอยนะฮะ ลูกลอย เอาไว้ วัด เป็นตัวมิเตอร์ว่าน้ำแห้งหรือยังน้ำหมด หรือยังนะครับ นี่ครับสเปคนะครับ ก็ Made in China นะครับ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อของ Total นะครับ ถ้าเป็น ยี่ห้อนี้ก็ ถือว่ามีคุณภาพ ใช้ได้นะครับ ผมว่าโอเคเลยแหละ นะครับ สายก็ค่อนข้างยาวนะครับ เนี่ยฮะ สามารถจุ่มลงไปในน้ำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปทดสอบให้ดูนะฮะว่าการใช้งานเป็นยังไงครับ ครับตอนนี้ผมก็มารีวิวการใช้งาน Submerse หรือว่าปั๊มจุ่มเนี่ยนะฮะ ของ Total นี่ฮะกำลังดูดน้ำเลยครับ เสียงเงียบมากเลยนะ เนี่ยแทบไม่ได้ยินเสียงเลย คือตัวเนี้ยเป็นลูกลอยนะครับ ก็คือถ้าระดับน้ำมันต่ำกว่าเนี้ย ต่ำกว่าลูกลอย มันก็จะไม่ทำงานนะครับ คือป้องกันปั๊มไหม้นะฮะเป็นเซ็นเซอร์ที่ดีนะครับ กำลังดูดน้ำไป นะครับ เงียบไหมฮะเงียบมาก นี่ครับ โอ้โห แรงครับ